คงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม ไม่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมเสียง เอาใหม่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอดูที อี พี ที่ยี่สิบหกถ่ายต่อจากเมื่อกี้อะไรนะสองสามสิบสองอ่ะ ต่อเลยเราจะมาดูคลิปตลกกันก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วไปดูกันนะเจอกัน ดูเลยดูเลย
ไม่หายก่อน เย็ด
โอ้ my god ขึ้นอย่างนี้ได้เลยไอ้เหี้ยอ่ะไอ้เหี้ยเรามาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าไอ้สัตว์
ฮะ
มีไหมประสบการณ์นี้
ตรงไหนหายงอนเลยนะ
อ่ะมีไหมมีแบบเขางอนอยู่แล้วโอ้โหใช้คำนี้นั่นแหละตามตามตามคลิปเลยมีไหม
อ่ะ กูมี
อ่ะมึงมีไหม ไม่มีเลยไม่งอนกัน
อ่ะ
ดีดีตลอด
ไอ้กิวอะ
มีไหม
อะไรอะไร
ไม่เป็นไรไหม
ฮะ อะไรอะถามอะไรกัน
มีไหม
เนี่ยอ่ะประเด็นอันเนี้ยตามตามคลิปเนี่ยตามลองลองลองดูใหม่คลิปคลิปบนคลิปบน
อ๋อ เออดูแล้วดูแล้ว
มีไหม
ถ้างอนนานแล้วก็ เออไม่มีไม่มีไม่มี
ทำไมเสียง
ส่วนมากถ้าเกิดงอนกันเนี่ยกูจะเป็นคนเชิงเยอะ
เสียงเงี้ย
อืมเชิงเยอะ
อะไรครับน้อง
ไอ้เหี้ย
หลอกกูเฉย
คลิปผู้หญิงไปเนี่ย
กูว่า
ๆกูว่าอะไร
ใส่เดียวเมียไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
แว่นแว่น
แว่น
อะไร เก็บแว่นเหรอ
เก็บแว่นเก็บแว่น
เกินนะ
โอ้สีข้างนี่เขียวหมดแล้วมั้งเมื่อกี้
พระบาปปะวะไอ้เหี้ย
กูว่ากูว่า
กูบาปอะเนี่ย
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
แล้วกูอยากชอบเวลาแบบคลิปพระตลกตลกกูโคตรชอบดู
อะไรไม่ หลุดดีอ่ะ
ชุดมัสคอต
ดูดูไปแกก็หน้าเหมือนซีเหมือนกันนะเนี่ย
ซีไหนอะซีสีวัดเหรอ
<laughs> ซีอุย
เนี่ย
กินตับเฉย
ซีอุย
ของฉันนะ
ไอ้เหี้ย
อยากจะพูดอีกครั้ง
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยกโต๊ะไปแล้ว
อ่านปันของฉันนะ ไอ้
ตู
มันจะ
เหี้ยนะ
หมาข้างบ้านกู
อ๋อ
มึงเซ็นเซอร์ผิดคำบอกว่าเมื่อกี้
ไง
เอายังไม่มีเสียง
โอ้ย
นกกระจอกเทศเหรอ
โคตรโหดเลยอะ ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยมึงเจออย่างนี้มึงทำไงวะ อุ้ยเหี้ยน่ากลัวนะเว้ย
เออน่าน่ากลัวอยู่นะ
เชี่ย
มันจิกปะวะ
เอา จิกอยู่มั้ง
มันไล่จิกกันดิ
ก็เมื่อกี้มันเออมันใช่ไหมน่าจะไล่มาเพราะจะเอานั่นแหละจะเอาเรื่อง
อุ้ยเหี้ยขนลุกเลยสัตว์หน้าแม่งน่ากลัว
อะไรวะเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
คืออะไรเอาตัวให้ตัวให้ดบบอกว่าหรือว่าอะไร
เออพี่ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
ยี่สิบเก้าทับสามครับ
มีหมูไหมครับ
ไม่มีหมู่ครับผมอยู่บ้านคนเดียวครับ
ผมอยู่บ้านคนเดียว
มีหมู่หมู่คือแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเออ
ไอ้เหี้ย
หุบปากแล้วเงินมาครับครับครับโอเคโอเคเร็วดิอย่ายิงนะ เอ้าเดี๋ยวไอ้ท็อปเหรอเต้เหรอที่ไม่ได้เจอกันนาน เจอกันได้ไงวะเนี่ย ไงวะอ๋อช่วงนี้ก็เรื่อยๆแบบมึงเพิ่งเลิกกับแฟนมาด้วยเลิกแบบสามเดือนกว่าแล้ว
อ่า
มีในเป๋าตังค์ด้วยอ๋อโอเคโอเค เป๋าตังค์ เออแล้วงานเป็นไงบ้างวะ งานเหรอช่วงช่วงนี้ก็เรื่อยๆว่ะเพื่อนไม่ได้ทำเลย
ใช่อันนี้คือปล้นกันอยู่อ่ะ
อยู่บ้านนานเหมือนกันเลยกูก็ตกงานเนี่ยต้องมาปล้นไถเงินเขาอย่างเงี้ยเออมึงจำไอ้พี่สมัยได้ปะมสามอ่ะพี่สมัยอ่ะมสามสุรนารีเออคนนั้นแหละนี่แต่งงานไอ้
พี่สมัย
อืมอืมอืมโอ้โหสวยเลย ไว้เจอกันเออโอเคไว้เจอกันโอเค
ไอ้สัตว์แม่งปล้นอย่างนี้เลยเหรอ
หยุดนะนี่ตำรวจเฮ้ยยกมือเลยสัตว์แล้วทิ้งปืนซะ เอ้าเดี๋ยว ไอ้เต้เหรออ้าวไอ้ม้าเหรอไอ้ม้าเหรอ สามคนเลยไม่รู้เจอได้ไงวะมาไงวะไม่เจอกันนานเลยสบายดีนะ
ไอ้เหี้ย
ก็เหี้ย
เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ครับ
โอเคเช็คอีกทีเพื่อความมั่นใจนะครับผมขอถามนิดนึงฮะทำไมคุณถึงต้องใส่หน้ากากด้วยครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้
<laughs> สามารถถอดได้ไหมฮะ <laughs> มีอะไรตลกเหรอครับ โอ้ยพอแล้วนะครับ <laughs> อืมงั้นเดี๋ยวผมถอดให้ไหมฮะ อุ้ยกรี๊ดทำไมครับ
อย่านะอย่านะตีปากจริงด้วยนะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณคือคุณเอกล่ะครับ
มันคือกู
โอเคโทษทีครับใส่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตามข้อมูลบอกว่าคุณเคยทำงานในโรงงานมาก่อนเหรอฮะคุณทำในส่วนไหนครับ
ห้องควบคุม
อ่าห้องควบคุมหมายถึงควบคุมเครื่องจักรอะไร
อ๋อตัดต่อ
ใช่ตัดต่อ
ใช่ใช่ไหม
เอ้าคุณทำจริงไหมครับเนี่ย
ผมว่าใช่
เออคือตอนนี้ทางบริษัทเราต้องการโปรแกรมเมอร์มากเลยครับเราเลยเรียกคุณเอกมาสัมภาษณ์งานนะครับคุณเอกคิดว่าคุณสามารถทำได้ไหมครับ
มันค่อนข้างยากนะฮะ
เอางี้ผมถามแบบใจๆเลยคุณอยากที่จะอยู่บริษัทผมไหมครับ
กูไม่อยู่กับมึง
แต่เงินเดือนที่คุณเอกจะได้คือหกหลักนะครับ
แหลมเลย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 
โอเคเอ๊ะหรือผมจะไล่คุณออกดี
ออกมาได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเรื่องสัญญาเสร็จแล้วผมจะติดต่อคุณไปอีกทีแล้วกันนะครับ
ขอบใจมากครับผม
ไอ้ยี่ตัดต่อดีอยู่นะ
ห้าสิบห้าคูณห้าห้าได้เท่าไหร่
อืม
อืม
หัวเราะทำไมอ่ะยังไม่ทันพูดตลกเลยเอาให้พูดตลกก่อนนะคะค่อยกดหัวเราะเออคนชาวโซเชียลนี่ประหลาดนะ ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ บอกอย่าเพิ่งกดตลกเพราะยังไม่ได้พูดตลก
ยิ่งยุเพราะยังไม่ได้พูดตลก
ทำไมกูเข่าไอ้เหี้ย
นี่แหละค่ะ ชาวโซเชียล
อะไรของพี่แกวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขามึงอะไรเหี้ย
โอ้โหยดุจัด
ขาตัวเองไอ้สัส
ทะเลาะกันเห็บ
เหี้ยคน
ทะเลาะกันเห็บ ทำไมวะ ไม่เห็นมี
ไอ้เหี้ยน่าทำสัตว์อะคลิปแบบเนี้ย
เอ้ย ได้อยู่นะ
น่าสนใจแบบเอาให้งงซะมากกว่า
ทำเป็นสะดุด
ให้ทำโคตรเหมือน
เอาไม่มีเลย
เฮ้ยกระเด็กด้วย
สงสัย
ไอ้เหี้ยมันมี มีอะไรวะ
ไอ้ฉันนั่งจ้อง
น่าทำน่าทำสัตว์อะไรเนี่ย
เออ
คงทำก็ให้ไปหักคอคงทำ
ใช่ ไม่ใช่
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
พิรุธอะไรฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ รู้ได้ไงฉันมีพิรุธฉันว่าผักคอมันดูเหี้ยมโหดเกินไปมันดูตายแล้วน่ากลัวอย่าเลย
ช่างเป็นคนที่มีจิตใจสะอาด
ได้ด้วย
ถึงแม้จะหน้าเหี้ยแต่จิตใจ
เออ
เที่ยวทิพย์
ทิพย์ลาวา
ทิพย์รถ
เฮ้ยทิพย์มาหาเลย
เราก็มี
เฮ้ยทิพย์อะไรอ่ะ
ทิฟฟี่
ไม่ต้องไปเลย
เรามี
ข้างหลัง
ชอบที่ไหนเลย
ข้างหลังรอ
ทิพยาประกันภัยอาร์ตี้มีทิพย์อื่นเปล่า
อันนี้หล่อด้วย
ทิพย์อะไรวะ
ทิพย์เจษฎาพร
ทิพย์เจษฎาพร
ผมก็มีทิพย์เลย
โอ้ยทิพย์อะไร
ทิพย์กินสี
ทิพย์กินสีของกูนะ
สั่นยันกล้อง
เออมีป่ะ
กูก็มี
อะไรบ้าง
ทิพย์ชีโร่ มาเต้น มาเต้น
กดได้
ติดตามอยู่ติดตามอยู่ เอฟ ซี เอฟ ซี
ชอบชอบชอบ เหี้ย ไอ้สัส หลุดเลย มันลงขับ
โอ้
Occupation Occupation
โอ้ยเย้
มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล
เบล
What do you do What do you do I'm a teacher I'm a teacher Where do you work Where do you work I work at school.
นี่เมื่อกี้เนี่ยออกจากหูไปแล้วเลย
กลับมา
เนี่ยกลับมา
กลับมาอีกแล้ว
Can you do What can you do
มาพร้อมท่าเต้น
I can teach boy.
จบแล้วคลิปในวันนี้ก็พอละวันนี้พอแค่นี้นะฮะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไป
พี่แม่งเบาใช่ไหมเลย
เออคลิปที่แล้วตลกกว่าไอ้ที่วันนั้นหัวเราะกันหัวโยกเลย
มันมีแต่คลิปซ้ำๆมากทุกคนเอาแบบใหม่ๆดิแบบใหม่ๆอ่ะคือเข้าใจว่าพวกมึงให้มาคือแบบเก่าๆอ่ะ
คน ดูหงุดหงิดอะไรอ่ะ
เดือดเลยเยี่ย
ไอ้เหี้ยคือแบบเข้าใจมันต้องกากอ่ะเออถ้าอยากเห็นกูขำมาแค่นั้น
เอา อี พี หน้า อี พี หน้าขอกากาเจอกันนะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปแล้วครับบ๊ายบาย